วันที่ 30 มิถุนายน 2560 เวลา 8:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของนครซูริก ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปด่านครอยลิงเงนคอนสตัน ด่านชายแดนสมาพันธรัฐสวิส สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระยะทาง 66 กิโลเมตร จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากด่านครอยลิงเงนคอนสตัน ไปปราสาทไมเนา เกาะไมเนา เวลา 10:15 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงปราสาทไมนาวเขาไปเยือนเบนาดอตเท เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินไปลานจัดการประชุม ทรงร่วมพิธีปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินดาวครั้งที่ 67 สำหรับการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินดาวเป็นการประชุมเพื่อสร้างเครือข่าย ระหว่างผู้ได้รับรางวัลโนเบลกับเยาวชน และนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ มีผู้ได้รับรางวัลโนเบลนักศึกษาและนักวิจัยจากทั่วโลกเข้าร่วมการประชุม เริ่มการประชุมครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช 1951 ณ เมืองลินดาว เกาะขนาดเล็กทางตอนใต้ของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี บริเวณทะเลสาบคอนสตันพรมแดนธรรมชาติระหว่างสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
To discover
กับสาธารณรัฐออสเตรีย และสมาพันธ
a way that at least makes sense to me.
รัฐสวิส การประชุมมีนักวิทยาศาสตร์ต่างชาติ ปัจจุบันผู้เข้าร่วมประชุมเน้นกลุ่มเยาวชน นักศึกษาและนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ที่มีศักยภาพสูงจากนานาประเทศ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามคำขวัญ 3 ประการคือ ให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจ และเชื่อมโยงเครือข่าย สภาการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินดาว ร่วมกับมูลนิธิผู้ได้รับรางวัลโนเบลจัดการประชุมนี้ขึ้นทุกปีณเมืองลินดาว ทะเลสาบคอนสตัน ในช่วงประมาณปลายเดือนมิถุนายนถึง ต้นเดือนกรกฎาคม
Way that at least makes sense to me.
หมุนเวียนไปตามสาขาได้แก่
And I like to think about scientific ethics
ฟิสิกส์เคมีและสรีรวิทยาหรือแพทยศาสตร์
in terms of moral
สำหรับสาขา เศรษฐศาสตร์จะจัดขึ้นทุก
protocols of
2 ปี
research and to
เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช
discover
2547 และจะจัดการประชุมทั้งสิ้น
how nature works.
6 วัน มีพิธีเปิดที่เมืองลินดาวในวันแรก และพิธีปิดที่เกาะไมเนาในวันสุดท้าย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
In our own research, as I said,
ทรงพระอักษรทราบว่า
there's no greater high for science than somebody.
มีการประชุมเช่น นี้ จึงพระ ราชอุตสาหะติดต่อ
So those are the three spheres, and those are the three kinds of ideals that
ผู้จัดให้นิสิต นักศึกษานักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ของไทยได้มีโอกาสเข้าร่วมการประชุม เป็นการเปิดโลกทัศน์ทางวิชาการให้นักวิทยาศาสตร์ได้มีโอกาสเรียนรู้ความก้าวหน้าทางวิทยาการใหม่ๆ จากประสบการณ์
For me, I think the main aspect
จริงของนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์รางวัลโน
in terms of an ethics panel is I think
เบล ที่มาประชุมกัน ช่วยแนะนำ
what's called the Committee on Human Rights of the National Academies
นักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์เรื่องการค้นคว้าวิจัย มีพระราชดำริให้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
of Information and Awareness.
หรือสวทช.
Terrific. I want to say so many of you know that.
เป็นผู้ประสาน งานประกาศแจ้งรับสมัครและคัดเลือกนิสิตนักศึกษา
I think the ethical
นักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ เป็นผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมการประชุม เมื่อคณะกรรมการคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมแล้วนำความขึ้นกราบบังคมทูลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอพระราชทานพระราชวินิจฉัย ปีนี้มีผู้แทนไทยเข้าร่วมการประชุม 6 คน การประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลปีนี้เป็นครั้งที่ 67 จัดระหว่างวันที่ 25-30 มิถุนายน 2560 เน้นการประชุมสาขาเคมี มีผู้ได้รับรางวัลโนเบล 30 คน และมีนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่จากนานาประเทศราว 400 คนเข้าร่วม ในพิธีปิดการประชุมนี้มีการเสวนาหารือในหัวข้อจริยธรรมทางวิทยาศาสตร์ ผู้เข้าร่วมการเสวนาได้แก่ นายเจฟฟี่ ดีโควัก ภาควิชาเคมี มหาวิทยาลัยเทนเนสซี สหรัฐอเมริกา นายไมเคิล เลิร์ช คณะคณิตศาสตร์และธรรมชาติ วิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยโกรนิงเกน เนเธอร์แลนด์ นายอาเมด อูซุมจู ผู้อำนวยการใหญ่องค์การห้ามค้าอาวุธเคมีเนเธอร์แลนด์ นางอูลิเก้ เฟลต มหาวิทยาลัยเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย เป็นผู้ดำเนินรายการ ในตอนบ่ายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องเบนาดอตเทปราสาทไมเนา ทรงเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ ในการสนับสนุนผู้แทนประเทศไทย เข้าร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินดาวครั้งที่ 4 ระหว่างสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช กับประธานสภาการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล และมูลนิธิการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินดาวครั้งนี้ ทรงมีพระราชประสงค์ให้คนไทยได้มีโอกาสเข้าร่วมการประชุมระดับโลกเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่ปี 2551 ถึงปัจจุบัน ทรงพยายามหาเวลาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมการประชุม เพื่อให้ความสัมพันธ์ไม่ขาด ทรงขวนขวายติดต่อกับสภาการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล และในฐานะที่ทรงวุฒิสภากิตติมศักดิ์ของมูลนิธิการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลทำให้นักวิทยาศาสตร์ของไทยมีโอกาสพบปะ มีเวทีแสดงความคิดเห็นการคัดเลือกผู้เข้าร่วมประชุมทำอย่างระมัดระวังเพื่อให้ได้คนที่สมควรสนับสนุน จะได้เป็นกำลังสำคัญของชาติด้านวิทยาศาสตร์ต่อไป เวลา 15 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากปราสาทไมนาว ไปด่านครอยลิงเงนคอนสตัน ด่านชายแดนสมาพันธรัฐสวิส สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินจากด่านครอยลิงเงนคอนสตัน ไปโรงแรมเรดิสันบลู